ครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับมี ลูกค้าใหม่ท่านหนึ่งนะฮะที่สั่งลูกหัวระเบิดไปนะสิบหกเกรนนะฮะตัวนี้นะ เขาบอกว่าเอาไปแล้วทำกลุ่มไม่ได้นะครับ ทำกลุ่มไม่ได้นะฮะ ก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับในระยะ สามสิบกว่าเมตร เดี๋ยว จะทำกลุ่มใส่กำแพง ตรงนู้นนะฮะใส่กำแพงตึกร้างนะครับมันจะมี คราบ น้ำดำๆนะเราจะเห็นอยู่ว่า มันจะใช้เป็นจุดเล็งได้นะฮะ เพราะว่าสายแข็งไม่มีพื้นที่ ให้ตั้งกล้องหรือว่าอะไรในระยะ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับก็ เวลาตั้งกล้องจริงก็ตั้งใส่ กำแพงปูนอย่างนี้แหละครับ ก็จะมาทำให้ดูนะครับว่า ท่านที่บอกว่า เอาไปแล้วทำกลุ่มไม่ได้นะครับสำหรับหัวระเบิดผมนะ ก็จะมาทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวขอเตรียม ลูกใส่โม่ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราไป ดูในสโคปกันเลยครับผม เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูอีกทีหนึ่งตอน ทำกลุ่มเสร็จนะฮะ ทำกลุ่มให้ดูเสร็จนะครับ โอเคครับไปครับ ก็ มาลองทดสอบกลุ่มให้ดูเลยนะครับว่ากลุ่มหัวระเบิดสิบนัด โม่หนึ่งเนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะในระยะ สามสิบกว่าเมตรนะครับ เอาระยะที่ตั้งกล้องนี่แหละครับระยะมาตรฐานนี่แหละฮะ ผมจะเล็งไปที่จุดที่มี จุดเดียวนะครับเพราะว่ามันมีรอยยิงไปแล้วเยอะนะครับเพราะว่า ผมก็เทส ทุกครั้งที่มาก็ เทสใส่ผนังนี่แหละครับ ก็ จะเล็งไปที่จุด ที่มีจุดเดียวนะครับ สิบนัดนะฮะจะทำให้ดูนะฮะว่ากลุ่มมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูเลยครับ สองนัดเข้าจุดเดียวหมดนะฮะ สามครับ เข้าจุดเดิมนะครับ สี่ครับ เข้าจุดเดิมเลยนะฮะ ห้าครับ กระจุกอยู่ที่เดียวนะครับ ห้านัด หกครับ นัดที่หก ขึ้นสูงเลยนะฮะ ไม่เข้ากลุ่มนะครับนัดที่หกนะ ไม่เฟกนะครับ นัดที่หกขึ้นสูงนู่นนู่นเลยนะฮะนู่น อ่ะนัดที่เจ็ดนะครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่มนะครับ นัดที่เจ็ด นัดที่แปดครับผม เก้าครับ นัดที่เก้าถอยลงมานิดนึงนะฮะ นัดที่สิบนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่มก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ สิบนัดนะ เดี๋ยวจะวงให้ดูนะครับว่ากลุ่ม ที่ทำเมื่อกี้อยู่ในตรงนี้นะฮะ อยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับ อยู่ในกระจุก ตรงนี้นะฮะ อยู่ในกระจุกเดียวนะครับเมื่อกี้นะ อยู่ตรงนี้เก้านัดนะครับ อยู่ตรงนี้เก้านัดนะฮะ เดี๋ยว เราจะมาวัดให้ดูนะครับว่า มันอยู่ในระยะไหนนะฮะ เมื่อกี้ก็ส่องไปนู่นนะฮะ ส่องไปนู่นนะครับ นู่นนะ ตรงมุมตึกนะครับในระยะ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับระยะ เดี๋ยวขอเตรียม กล้องวัดระยะก่อนนะฮะ ก็ตรงโน้นนะ ไม่ค่อยนิ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ตรงนู้นนะครับสามสิบสี่เมตรนะฮะ สามสิบสี่เมตรนะครับตรงนู้นนะ ก็วัดให้ดูแล้วนะฮะระยะสามสิบสี่เมตรกลุ่ม จะได้ประมาณนี้นะฮะ สำหรับหัวระเบิดนะ ท่านไหน ที่ทำกลุ่มไม่ได้ก็ลองเช็ค ตัวไอเทมของท่านนะฮะ ว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ กลุ่มกระสุนที่ หัวระเบิดที่ทำให้ดูก็ได้ประมาณนี้นะฮะ สิบหกเกรนนะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับตัวที่ตัวเดียวกันกับที่ท่านได้ไปเลยนะครับ นี่นะ เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ กับที่ท่านได้ไปนะ กับที่ท่านบอกว่าทำกลุ่มไม่ได้นะผมทำให้ดูแล้วนะครับว่าระยะ สามสิบสี่ สามสิบห้า เมตร ทำกลุ่มได้ประมาณนี้นะ แต่ ผมไม่มีพื้นที่ทำกลุ่มให้ ใส่กระดาษหรือว่าอะไรให้ดูนะฮะผมจะทำใส่ได้แค่ใส่กำแพงนะครับผม ก็ ในระยะนี้ก็ เหรียญบาทก็น่าจะได้นะครับถ้าเอาเหรียญบาท หรือเหรียญสองบาทไปเทียบนะก็น่าจะได้นะฮะ ระยะสามสิบสี่เมตรนะครับ โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องสั่งนะฮะ เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ